เออกี่เออคะ
สาเร็วครับสาเร็ว
ครับ
เอาแบบนี้หน่อยได้ไหมคือลดอาวุธเล่นกับพวกลุงหน่อยได้ไหม
จำไม่ได้
ลดอาวุธ
มันเป็นพวก dagger มันแรงไปอ่ะ
ขอ
ได้ไหม
พี่เธอลดอาวุธได้ปะเขาขอ
คืออะไรลดอาวุธวะ
ลดที่อาวุธอ่ะ
สองสองได้
เอางี้ครับ
เอาเท่าเราก็ได้
ปืน
ลดปืน
ปืนพวกผมไม่เล่นเลยครับ ในวงไฟ
อะไร
แต่ว่าไล่เคสเพื่อนตามปกตินะครับ
ก็ไม่เล่นปืนมาก
ในวงไฟไม่เล่นปืน
ใช่ครับพวกผมไม่เล่นให้ พวกผมไม่เล่นปืนให้ครับในวงไฟ
ลดให้เขาทุกอย่างอ่ะปืนอะไรอ่ะมา
เหลือเป็นปากหลามด้วยได้ไหมอ่ะ
ปากหลามพี่เธอหรือแต่ปากหลามได้ปะ คนที่ขึ้น
ก็ได้ไม่
โอเคครับ
เอาแค่ปืนก็ได้
เอาแค่ปืนก็ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแค่ปืนพอพี่แค่ปืนพอ
15 1M ก็ได้ครับ
15ได้อยู่นะ ได้ค่ะได้
นะครับทะเบียนราษฎร์เลยครับผมครับ
ขอโทษเขายัง
ขอโทษเขาด้วย
วันนี้หลายคู่จัง
สตอรี่ระหว่างสารเลวกับซินเนอร์นะคะ เดิมพัน15 1M เริ่มวันนี้ระยะเวลา4 ทุ่มถึงตี 2เป็นการเล่น1วันนะคะ
พรุ่งนี้ก็เป็น
เงื่อนไขก็คือบัฟตามกฎประเทศไม่มีการย้ำอาวุธ ในวงไฟใหญ่เนี่ย ก็คือไม่เล่นปืนแต่ดี เงื่อนไขอื่นก็คือตามกฎประเทศเลยมีการปล่อยไหลแล้วก็การแจ้งใบหลังจบ
ใช่ใช่ใช่ไม่เล่นปืนไม่เล่น
มีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
347ค่ะฝั่งละ 1M
หลบขวาโยกซ้ายกูพันสไลด์ดอกไอสัตว์มาพับโยกย้ายพ่องตายดอกตื่นเช้าเกะไอ้ห้าทุกวัน with my dog All the bitches น้ำเดิน that's the way I talk Don't take this the wrong way it's been a long day จะสึกมาอวดสร้อยทองวันนั้นมันทองเคแต่อยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไปและกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันกิ๊กก๊อกมึงมัน slim จีสักคนเซนกับ big rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิกก็ซ้ำมาชิดดอกตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานเอาฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนานจะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนะแต่ศิลป์ก็อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกินคิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็วีวินไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับบิ๊กกินเรียนรู้วิธีเบียนไม่มีวิทไม่มีลีนถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดีดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม้สุนทรีจะทำอะไรต้องรู้จริงนั่นคือสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมี อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะสามวิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ 3 วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิ ลูกตุ๊ดว่าชิแบกระวังจะ3 วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิ ลูกตุ๊ดว่าชิแบกระวังจะ3 วิสตาร์ทเก้าตลอดเวลาอย่าถามว่าว่างไหมมาขอฟีดกูมีฟีดอยู่สองข้างจะเอาข้างไหน ของปลอมมันควรจะวางไว้ PWOD เราไม่มีทางใช้ Fakers I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา Homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า That's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill Fakers I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา Homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า That's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill ill อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิ ลูกตุ๊ดว่าชิแบกระวังจะ3 วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิ ลูกตุ๊ดว่าชิแบกระวังจะ3 วิถ้ามึงเป็นคนฟังเพลงกูจริงนะเว้ยมึงจะรู้ว่ากูไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แม้แต่นิดเดียว หลบขวาโยกซ้ายกู punch line dog ไอสัตว์มาพับโยกย้ายพ่องตาย dog ตื่นเช้าเกะไอ้แฮทุกวัน with my dog All these bitches น้ำเดิน that's the way I talk Don't take this the wrong way it's been a long day จะสึกมาอวดสร้อยทองวันนั้นมันทองเคถ้าอยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไปและกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันกิ๊กก๊อกมึงมัน slim จีสักคนเซนกับ big rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิกก็ซ้ำมา shit dog ตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานเอาฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนานจะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนาฏศิลป์ก็อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกินคิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็we win ไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับ begin เรียนรู้วิธีเบียนไม่มีวิทไม่มีลีนถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดีดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม้สุนทรีจะทำอะไรต้องรู้จริงนั่นคือสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมี อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบกระวังจะ3 วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิ ลูกตุ๊ด Watch your back ระวังจะสามเวสตาร์ทเก้าตลอดเวลาอย่าถามว่าว่างไหม มาขอฟีดกูมีฟีดอยู่สองข้างจะเอาข้างไหน ของปลอมมันควรจะวางไว้ PWOD เราไม่มีทางใช้ Faker I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill Faker I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill ill อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปเช็ดมาให้กูถามดิลูกตุ๊ด watch your back ระวังจะ3วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปเช็ดมาให้กูถามดิลูกตุ๊ด watch your back ระวังจะ3วิถ้ามึงเป็นคนฟังเพลงกูจริงนะเว้ยมึงจะรู้ว่ากูไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แม้แต่นิดเดียว หลบขวาโยกซ้ายกูพันสไลด์ดอกไอสัตว์มาพับโยกย้ายพ่องตายดอกตื่นเช้าเกะไอ้ห้าทุกวัน with my dog All these bitches น้ำเดิน that's the way I talk Don't take this the wrong way it's been a long day จะสึกมาอวดสร้อยทองวันนั้นมันทองเคแต่อยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไปและกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันกิ๊กก๊อกมึงมัน slim จีสักคนเซนกับ big rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิกก็ซ้ำมา shit dog ตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานเอาฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนานจะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนะแต่ศิลป์ก็อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกินคิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็วีวินไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับบิ๊กกินเรียนรู้วิธีเบียนไม่มีวิทไม่มีลีนถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดีดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม้สุนทรีจะทำอะไรต้องรู้จริงนั่นคือสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมี อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก
อาคีวงอาคียังอยู่ปะ
แรปไม่สู้แคปเช็ดมาให้กูถาม
กูเข้าไปเอารถตัวเองนะเข้าไปเอารถตัวเองนะ
แบกระวังจะ3วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิ
พร้อมนะพร้อมนะมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปเช็ดมาให้กูถามดิลูกตุ๊ด watch your back ระวังจะ3วิสตาร์ทเก้าตลอดเวลาอย่าถามว่าว่างไหมมาขอฟีดกูมีฟีดอยู่สองข้างจะเอาข้างไหน ของปลอมมันควรจะวางไว้
ไอ้เหี้ยทั้งสองน้องกูรอดได้ไงอ่ะเบลเลอร์7-8คันอะเมื่อกี้
เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill Faker I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill ill อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปเช็ดมาให้กูถามดิ ลูกตุ๊ด watch your back ระวังจะ3วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ด watch your back ระวังจะ3วิถ้ามึงเป็นคนฟังเพลงกูจริงนะเว้ยมึงจะรู้ว่ากูไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แม้แต่นิดเดียว หลบขวาโยกซ้ายกู punch line dog ไอสัตว์มาพับโยกย้ายพ่องตาย dog ตื่นเช้าเกะไอ้แฮทุกวัน with my dog. All these bitches น้ำเดิน that's the way I talk. Don't take this the wrong way, it's been a long day. จะสึกมาอวดสร้อยทองวันนั้นมันทองเคถ้าอยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไปและกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันกิ๊กก๊อกมึงมัน slim จีสักคนเซนกับ big rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิก็ซ้ำมา shit dog ตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานเอาฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนานจะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนะแต่ศิลป์ก็อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกินคิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็we win ไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับ begin เรียนรู้วิธีเบียนไม่มีวิทไม่มีลีนถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดีดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม้สุนทรีจะทำอะไรต้องรู้จริงนั่นคือสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมี อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ด watch your back ระวังจะ3วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ด watch your back ระวังจะ3วิ struggle ตลอดเวลาอย่าถามว่าว่างไหมมาขอ feat กูมี feat อยู่สองข้างจะเอาข้างไหน ของปลอมมึงควรจะวางไว้ PWOD เราไม่มีทางใช้ Faker I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา Homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill Faker I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา Homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill ill อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ด watch your back ระวังจะ3วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ด watch your back ระวังจะ3วิถ้ามึงเป็นคนฟังเพลงกูจริงนะเว้ยมึงจะรู้ว่ากูไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แม้แต่นิดเดียว
ขอครับขอ
หลบขวาโยกซ้ายกู punch line dog ไอสัตว์มาพับโยกย้ายพ่องตาย dog ตื่นเช้าเกะไอ้แฮทุกวัน with my dog All these bitches น้ำเดิน that's the way I talk. Don't take this the wrong way, it's been a long day. จะสึกมาอวดสร้อยทองวันนั้นมันทองเคแต่อยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไปและกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันติ๊กก๊อกมึงมัน slim ตีใส่กูเส้นกับ big rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิกก็ซ้ำมาชิดดอกตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนาน จะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนะแต่ศิลป์ก็อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกิน คิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็we win ไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับ begin เรียนรู้วิธีบินไม่มีวิทไม่มีลีนถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดี ดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม้สุนทรีจะทำอะไรต้องรู้จริงนั่นคือสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมี อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3วิ struggle ตลอดเวลาอย่าถามว่าว่างไหมมาขอ feat กูมี feat อยู่สองข้างจะเอาข้างไหน ของปลอมมึงควรจะวางไว้ PWOD เราไม่มีทางใช้ Fakers I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill Fakers I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill ill อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3วิถ้ามึงเป็นคนฟังเพลงกูจริงนะเว้ยมึงจะรู้ว่ากูไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แม้แต่นิดเดียว หลบขวาโยกซ้ายกู punch line dog ไอสัตว์มาพับโยกย้ายพ่องตาย dog ตื่นเช้าเกะไอ้แฮทุกวัน with my dog All these bitches น้ำเดิน that's the way I talk. Don't take this the wrong way, it's been a long day. จะสึกมาอวดสร้อยทองวันนั้นมันทองเคแต่อยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไป และกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันกิ๊กก๊อกมึงมัน slim จีสักคนเซนกับ big rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิกก็ซ้ำมา shit dog ตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานเอาฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนาน จะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนาฏศิลป์ก็อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกิน คิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็we win ไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับ begin เรียนรู้วิธีเบียนไม่มีไม่มีลีนถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดี
เอ้ย
ดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม้สุนทรีจะทำอะไรต้องรู้จริงนั่นคือสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมี
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไปผ่านนิดหน่อย ไอ้นี่ไอ้โทนี่ไอ้โทนี่ โทนี่โทนี่เร็วโทนี่เร็ว ไปแล้วจู้ เรือเข็มขัด เกือบแล้วไอ้ซัดเจอแล้ว1 นาทีอะ
แรปให้สู้แคปแชทมาให้กูถามดิ ลูกตุ๊ดว่าชิแบ็ค
ไปแล้วจู้
struggle ตลอดเวลาอย่าถามว่าว่างไหมมาขอ feat กูมี feat อยู่สองข้างจะเอาข้างไหน ของปลอมมึงควรจะวางไว้ผี
เฮ้ยกูโดนแทงแลนม่วงโทนี่โทนี่โทนี่กูจะขับรถอยู่โทนี่แลนม่วงโทนี่
So well จะที่สุดที่เจอมา Homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า That's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill
เฮ้ยสองตัวกูโดนแลนม่วงกูโดนสองตัวฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแลนม่วงสองตัวกูโดนคนตีอยู่
มันลอยล่องฟ้า That's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill ill อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3วิแรปให้สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3วิแรปให้สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3วิถ้ามึงเป็นคนฟังเพลงกูจริงนะเว้ยมึงจะรู้ว่ากูไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แม้แต่นิดเดียว
ไปไปไป
ลงมาข้างล่างใช่ปะ
หลบขวาโยกซ้ายกูพันสไลด์ดอกไอสัตว์มาพับโยกย้ายพ่องตายดอกตื่นเช้าเกะไอ้แฮทุกวัน with my dog All these bitches น้ำเดิน that's the way I talk Don't take this the wrong way it's been a long day จะสึกมาอวดสร้อยทองวันนั้นมันทองเคถ้าอยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไปและกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันกิ๊กก๊อกมึงมัน slim จีสักคนเซนกับ big rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิกก็ซ้ำมา shit dog ตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานเอาฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนาน จะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนะแต่ศิลป์ก็อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกิน คิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ we win ไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับ begin เรียนรู้วิธีเบียนไม่มีวิทไม่มีลีนถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดี ดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม่สุนทรีจะทำอะไรต้องรู้จริงนั่นคือสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมี อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3 วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3 วิ struggle ตลอดเวลาอย่าถามว่าว่างไหมมาขอ feat กูมี feat อยู่สองข้างจะเอาข้างไหน ของปลอมมึงควรจะวางไว้ PWOD เราไม่มีทางใช้ Faker I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill Faker I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill ill อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3 วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3 วิถ้ามึงเป็นคนฟังเพลงกูจริงนะเว้ยมึงจะรู้ว่ากูไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แม้แต่นิดเดียว หลบขวาโยกซ้ายกู punchline dog ไอสัตว์มาพับโยกย้ายพ่องตาย dog ตื่นเช้าเกะไอ้แฮทุกวัน with my dog All these bitches น้ำเดิน that's the way I talk. Don't take this the wrong way, it's been a long day จะสึกมาอวดสร้อยทองวันนั้นมันทองเคแต่อยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไปและกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันกิ๊กก๊อกมึงมัน slim จีสักคนเซนกับ big rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิกก็ซ้ำมา shit dog ตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานเอาฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนาน จะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนะแต่ศิลป์ก็อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกิน คิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ we win ไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับ begin เรียนรู้วิธีเบียนไม่มีวิทไม่มีลีนถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดี ดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม่สุนทรีจะทำอะไรต้องรู้จริงนั่นคือสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมีอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปเช็ดมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบกระวังจะ3วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปเช็ดมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบกระวังจะ3วิสตาร์ทเก้าตลอดเวลาอย่าถามว่าว่างไหมมาขอฟีดกูมีฟีดอยู่สองข้างจะเอาข้างไหน ของปลอมมันควรจะวางไว้ PWOD เราไม่มีทางใช้ Fakers I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill Fakers I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill ill.